สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆสวัสดียามเช้าวันนี้นะครับ วันนี้มาสายนิดนึงนะพี่ชายนะครับนะฮะผมเพิ่งไปรับนะฮะพระมาให้เลยพี่ชายนะครับ วันนี้ได้มาแค่หนึ่งลังเท่านั้นพี่นะ กับรุ่นโชคนะครับลังกองบุญพี่ชายนะครับ เป็นพระขุนแผนพรายกุมารนะครับ ราคาจองรุ่นนี้นะครับอยู่ที่180กว่าบาทนะครับ วันนี้น้องมาเปิดให้พี่แค่200 บาทขอกำไร 20 บาทเท่านั้นนะครับ ค่าจะส่ง 50 บาทนะครับ แต่ถ้าพี่ๆรับ 2 องค์ขึ้นไปน้องขอเพียงแค่ 400 บาทนะครับ รับคู่ 400 บาทเท่านั้นพี่นะ ขอกำไรนิดเดียวจริงๆฮะ วันนี้ก็มีมาให้เลือกนะพี่นะ1ถึง100นะครับ แต่น้องขออนุญาตแกะเปิดมาแปะตัวเลขให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับนะ นี่ รายการนี้เป็นสัมมนาคุณยกลังนะครับ เป็นโอ่งนี่โอ่งนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดู นะครับ เดี๋ยวผมแกะโอ่งให้ดูกันนะครับ โอ่งลุ้นโชคนะ ด้านในน่าจะเป็นพระนะครับ ด้านในเป็นพระนะครับ นี่ โอ่งลุ้นโชคนะครับ เดี๋ยวพี่ชายนะฮะลองเลือกชมดูนะ ครับโอ่งนี่ฮะเป็นรายการ นี่ฮะ จะเป็นรายการพิเศษข้างในฮะอยู่ด้านในนะพี่นะ นะฮะใครสนใจนะครับมาได้พี่นะครับโอ่งเป็นพระเหมือนกันนะพี่นะเป็นพระผงขุนแผนอยู่ด้านในนะครับ นะครับหรือถ้าพี่ท่านใดอยากปิดเข้ามานะครับนะผมขอที่800 บาท นี่ ยกคู่ไปนะครับอันนี้เป็นสัมมนาคุณผู้ร่วมพิธี นะครับผมขอเพียงแค่800 บาทนะครับจบให้นะครับ สัมมนาคุณยกลังนะครับเพจอื่นน่าเป็นพันได้บ้างพี่ผมว่า นะครับ นี่ฮะ รายการสัมมนาคุณนะ โอ้ ผมเปิดผิดราคาซะมั้งพี่ <laughs> นี่ฮะ เป็นงานหล่อนะโอ้ยเป็นงานโลหะโดยเป็นงานหล่อแช่น้ำมันพรายพร้อมกุมารทองพรายกระซิบใส่ขวดแก้วโอ้โห800 บาท ท่วมเลยพี่อย่างนี้ผมเปิดราคาผิดแน่นะครับแต่ไม่เป็นไรฮะ พูดแล้วคือเปิดแล้วเปิดเลยพี่ใหญ่นะครับเดี๋ยวน้องขออนุญาตนะฮะตัดเปิดลังเลยแล้วกัน อันนี้พี่ชาย เป็นไรครับพูดแล้วคือพูดเลยนะพี่ชายนะครับ เราไม่กลับคำนะครับเพิ่งเปิดดูบรรยากาศเมื่อสักครู่ นะฮะ มาฮะเรามาลุยรายการแรกกันเลยพี่ชาย นะครับว่าทีเด็ดอยู่ที่ไหนยังไงฮะ นะฮะ นี่ใบรายการนะครับใบรายการ นะฮะใบรายการนะฮะได้สวยๆได้เลยพี่ชาย นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเพื่อ คลุกเคล้านะครับน้องขออนุญาตนะครับ เทเลยได้ไหมผมขอเทเบาๆนะครับ นี่นะครับนะ ระหว่างนี้พี่เลือกได้เลยนะครับ1 ถึง 100นะพี่ชาย1 ถึง 100เดี๋ยวน้องแยกกองไว้ให้นะครับนี่ฮะ1 ถึง 100นะครับคลุกเคล้า แปะได้เลยนะครับเดี๋ยวผมวางไว้ให้1นี่ แปะกันให้ดูสดๆเลยพี่ชาย นะครับแปะให้ดูสดๆนะครับ ชอบถูกใจองค์ไหนพี่ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรนะพี่นะพี่เลือกได้เลยนะครับนะ น้องปิดให้นะครับ เลือกตัวเลขในใจไว้ได้เลยพี่ชาย10ลุ้นแถม1และ10ลุ้นแถมให้อีก2พี่นะครับ10ลุ้นแถมให้อีก2นะครับ1มีเลข1 ถึง 100นะพี่ชาย นะครับเลือกได้เลยนะครับเลือกได้เลยนะครับ ไม่เป็นไรผมคลุกเคล้าให้นะครับ ขอให้โชคดีนะครับพี่ชายขอให้โชคดี นะครับ นะฮะไปฮะ20แล้วพี่ชายนะฮะ20แล้วนะนี่นะฮะลองเลือกดูนะ ถูกใจตรงไหนพี่ปิดกันเข้ามาได้นะครับ ร้อนแรงนะพี่นะร้อนแรงพี่รุ่นนี้นะครับพี่ท่านใดที่จับจองอยู่นะมีทุกเพจทุกรุ่นพี่นะครับมีทุกเพจนะครับนะรุ่นนี้นะครับ ความร้อนแรงนะครับไม่เอามาไม่ได้เลยพี่ชายนะฮะ มา แต่ครึ่งทางครับพี่30นะน้องไม่ได้กอนะแปะให้ดูสดๆเลยพี่ชายนะครับเผื่อพี่ชายชอบเลขไหนองค์ไหนนะครับ ผมแปะองค์ไหนถูกใจพี่องค์นั้นนะฮะปิดกันเข้ามานะครับ นี่ครับขอให้พี่โชคดีนะครับนะมีตะกรุดทองคำมีอะไรครบเลยพี่ชาย นะครับโชคดีนะครับใครได้องค์ไหนถูกใจองค์ไหนปิดกันเข้ามานะครับ ตอนนี้รายการที่41 42แล้วนะครับ น้องยังไม่ได้เปิดลุ้นนะพี่ชายถ้าหาได้อีกรังเดี๋ยว อาจจะเปิดนะครับพี่อยากแกะเหมือนกันนะครับแต่มีมาแค่รังเดียวเลยพี่ชายนะครับก็เลย ยังไม่ขอแกะดีกว่านะครับอยากให้พี่ไปลุ้นกันนะฮะ รายการที่51แล้วพี่ชายนะครับ นี่50ไม่มีอะไรนะพี่นะโทรเข้ามาได้เลยนะครับนะโทรมาได้เลยนะจับมาจับจองได้เลยนะครับ โทรมาจับจองได้เลยนะพี่ๆนะ โทรมาจับจองได้เลย70แล้ว8 70แล้ว <coughs> นะครับชอบถูกองค์ใจตรงไหนปิดนะ ปิดเข้ามาได้พี่นี่ครับปิดเข้ามาได้เลยนะครับ EP นี้ไม่มีอะไรพี่นะ เปิดให้ชมแปะมาแปะเลขให้ชมพี่ชายนะครับ ถูกใจตรงไหนก็ นะครับ ตามดวงพี่ชายนะฮะขอให้ได้ตะกรุดทองคำนะพี่นะรายการเพ้นรายการ เห็นจบกันเป็น1,500นะครับ1,400 1,500นะพี่ชายนะครับ นะฮะ วางแยกให้นะพี่หลัก70 80วางแยกให้เพื่อการหาง่ายๆนะครับ มาฮะต่อมา80ฮะ นี่ครับ80 80นะครับอันนี้80ถึง90ต่อไปชุดสุดท้ายครับ91ถึง100นี่ครับ ชุดสุดท้ายพี่ชายนี่ครับ10รุ่นแถมให้1ไอ้10รุ่นแถมให้2นะครับ10รุ่นแถมให้2 97แปะผิด99เอ้ย100ไปไหนพี่ เอ้ยผมแปะซ้ำไปป่ะ เฮ้ยพระหายองค์นึงพี่ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะฮะ เฮ้ยพระไปไหนองค์ อ๋ออยู่นี่ มันอยู่ในปนนี่พี่ โอเค100ครับ นะฮะมีมา100รายการในชายเลือกชมดูได้เลยนะครับนี่ วางมาให้แล้วกอง1กอง2กอง3กอง4กอง5 6 7 8 9 10นะครับ10กองนี่ครับลองเลือกชมดูพี่ชายนะครับนะ1ถึง100นะครับชอบถูกใจตรงไหนปิดกันเข้ามาได้นะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอให้พี่ๆท่านโชคดีนะครับขอให้ได้ตะกรุดทองคำกันทั่วหน้านะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับพี่ชายนะครับขอบพระคุณมากนะครับ